นี่มากมายเลยครับท่านผู้ชมนะวางของได้สบายนะครับท่านผู้ชมไม่เชื่อสามารถเอารถเช็คศูนย์บริการได้เลย ว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงไม่แท้แน่นอนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะสปอร์ตพวงมาลัย3ก้านดูสปอร์ตสปอร์ตเลยใครที่ดูจากคลิปผมนะครับใครที่ดูจากคลิปผมผมลดให้ทันทีอีก 20,000 บาทนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับหรือว่าอาร์ตปาทาโร่0804866598นะครับ วันนี้นะครับผมนำรถครอบครัวนะครับรถครอบครัว5ที่นั่งนะครับเป็น Honda CR-V 2.0 S นะครับคันนี้เป็นปี 2015 นะครับท่านผู้ชมนะเป็นปี 2015 อันนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับท่านผู้ชมนะเป็นตัวขับ 2 เราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะที่ท่านผู้ชมเห็นนะหลอดไฟของเขาจะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมนะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับรู้สึกว่าเขาจะเป็น minor change แล้วนะครับจะเป็นตัวหน้ากระจังตัวนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะไม่ใช่เป็นกระจังหน้าโครเมียมที่เป็นซีๆนะครับตัวนี้เป็น minor change แล้วนะครับนี่ครับสปอร์ตมาด้วยไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกนี่โอ้โห ฝาครอบไฟตัดหมอกนี่เป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะตะแกรงในกระจังหน้านะครับนี่มีมาครบ ตะแกรงในกันชนมีมาครบนะครับบางคนเขาก็ถามว่าเฮ้ยโตอาร์ตไอ้ตะแกรงต่างๆนะที่อยู่ในกระจังหน้าที่อยู่ในกันชนเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มากนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อเอาไว้ระบายความร้อนภายในห้องเครื่องนะครับท่านผู้ชมนะเวลาเราขับรถไปทางไกลๆครับไม่มีตะแกรงทั้งกระจังหน้าไม่มีตะแกรงในกันชนเนี่ยลมนะครับเบื้องลมแล้วก็จะไม่สามารถเข้าไปช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องครับจะทำให้เครื่องยนต์ฮีทได้นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้คือข้อดีของตะแกรงในกันชนตะแกรงในกระจังหน้านะครับท่านผู้ชมนะ มาดูด้านข้างกันเลยอันนี้จะเป็นล้อแม็ก standard นะครับล้อแม็กอัลลอย standard ที่ติดมากับรถเลยนะครับผมบอกเลยนะอันนี้นะครับจะมาด้วยยางครับยี่ห้อแฮนคุกนะครับยี่ห้อแฮนคุกนะครับยางครับจะเป็นยางปี 2023 แล้วนะยางปี 2023 ยางใหม่เลยนะครับจะมาด้วยขนาดยางนะครับขนาดยางนะครับ225นะครับ65 R17 นะครับท่านผู้ชมนี่ผมบอกเลยว่า ยางใหม่ๆดอกเหลือๆลึกๆนะครับยางใหม่ๆดอกเหลือๆลึกๆนี่ครับ ช่วงล่างนี่ครับผมบอกเลยว่าไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกไม่เยิ้มแน่นอนนะครับ มาดูนะครับนี่ประตูหน้าขวาเห็นไหม ประตูหน้าขวามีอะไรบ้างมีคิ้วโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมคาดประตูมาให้นะครับ มีคิ้วโครเมียมคาดประตูมาให้สังเกตง่ายๆครับนี่เลยจุดเลยจุดเด่นๆเลยนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับดูจากยางหรือว่าขอบยางคิ้วโครเมียมนะครับไม่เปื่อยนะครับไม่เปื่อยนะไม่มีการเปื่อยเลย แล้วรถบางคันนะครับเปื่อยเลยครับเปื่อยแล้วก็ ทำให้มันดูไม่สวยงามดูไม่สวยงามแล้วก็ นี่ก็มีคิ้วกันสาดมาให้นะครับคิ้วกันสาดแท้นะครับรอบคันมาเลยนี่คิ้วกันสาดแท้รอบคันมีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยยังไงครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เห็นไหมฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยว LED ในกระจกมองข้างมีมาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงชายบันไดต่างๆเขาจะมี ฝาครอบนะครับฝาครอบชายบันไดมาให้นี่ฮะฝาครอบชายบันไดมาให้ ฮะเปิดประตูมาเลยครับนี่ครับรถปี 2015 นะครับ รถปี 2015 นี่ครับแผงประตูนี่กริบเลยกริบเลยครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่มีรอยขีดข่วน ประตูนี่นะสังเกตง่ายๆว่าเป็นประตูเดิมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่นะครับประตูเดิมเลยตรงนี้เห็นไหม สวยๆ มาดู trick ในการดูรถของผมนี่ ผมก็ดึงกระดูกงูให้ท่านผู้ชมดูไปเลยนี่ครับว่ารถมันสวยจริงนะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเรียงเม็ดทุกจุดนะครับเรียงเม็ดทุกจุดซอกต่างๆนะครับไม่มีการพ่นนะครับไม่มีการพ่นไม่มีการขันน็อตนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆนะครับเดิมๆเลยทางนี้ เดิมสนิทนะครับ scuff plate มีมาให้นะครับ scuff plate CR-V มีมาให้โอ้โห ครบนะครับรถ standard เลยเดิมๆนะตรงนี้อ่ะ มาดูประตูหลังนี่ครับ เปิดประตูมาครับเห็นไหมเห็นแผงประตูก่อนเลย อันดับแรกแผงประตูนี่กริบนะครับไม่มีรอยขีดข่วน ไม่ช้ำง่ายไม่ช้ำนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับมาดูนะครับ trick ในการดูรถของผมก็ดูเม็ดอาร์คนะฮะ ผมลูบไปเนี่ยผมสะดุดทุกจุดเลยนะครับสะดุดทุกจุดเลยนะ สะดุดทุกจุดเลยรถมันสวยจริง ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับเป็นระบบดิสเบรก4ล้อและดิสเบรก4ล้อคู่หน้าคู่หลังนะครับเนี่ยฮะดิสเบรกนะครับนี่ ดิสเบรก ฮะนะมาดูด้านท้ายด้านท้ายมีอะไรบ้าง ด้านท้ายนี่ครับไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ครับแต่ตรงนี้เขาไม่ได้สปอยเลอร์หลังนะครับเป็นที่ติดกับกระจกหรือว่าฝาท้ายนั่นเองนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะครับ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมคาดฝาท้ายมาให้โลโก้โครเมียม Honda มีมาให้นะครับตรงนี้โลโก้ CR-V มีมาให้นะครับตรงนี้นะผมบอกสวยๆเลยตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่มี park sensor นะครับไม่มี park sensor แต่เขามีกล้องมองหลังมาให้นะครับกล้องมองหลังมาให้ตรงนี้เห็นไหมสวยๆไฟทับทิมนะครับไฟทับทิมซ้ายขวามีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะไฟทับทิมซ้ายขวามีมาให้ มาดูกันครับรถเดิมนะครับหน้าเดิมหลังเดิมดูกันอย่างไรนะครับนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม ผมเปิดประตูมานะครับเห็นไหมสังเกตง่ายๆครับ ดูจากรอยยาต่างๆครับว่าเม็ดอาร์คต่างๆครับหัวน็อตต่างๆครับไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับเห็นไหม สวยๆโช้คนี่ก็โช้คเดิมๆนะครับ standard นะครับตรงนี้เห็นไหม เปิดท้ายดูครับนี่ดูยางอะไหล่ครับยางอะไหล่ครับเห็นไหม ยางอะไหล่มีครบนะครับมีครบเครื่องมือมีครบเลยเห็นไหมครับผมแม่แรงอันนี้ก็เป็นบล็อกถอดล้อต่างๆนะครับมีมาครบเห็นไหม มีมาครบนะครับบางท่านนะอาจจะสงสัยว่าตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้คือ ตัวคล้ายๆว่าตัวพับเบาะนะครับพับเบาะนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ผมพับเบาะปุ๊บปุ๊บมันก็จะพับไปเลยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ อันนี้คือการพับเบาะแถวที่2นะครับท่านผู้ชมนะ พับเบาะแถวที่2ให้มีพื้นที่ในการใช้สอยเพิ่มขึ้น เอาง่ายว่าถ้าเกิดเราไม่พับเบาะนะครับถ้าเกิดเราไม่พับเบาะนะเราก็มีพื้นที่นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะในการวางของครับแต่ถ้าเกิดเราพับเบาะแถวที่2ไปแล้วเราก็ยิ่งมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนี่นะครับ นี่ฮะ การเอาขึ้นก็ง่ายๆครับผมดึงเบาะขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะดึงเบาะมานะปึ๊บแล้วก็พับตรงนี้ครับ ง่ายๆครับผมโอ้หมอนเป็นอย่างนี้ฮะ ง่ายมากครับท่านผู้ชมสะดวกสบายมากนะครับนะ การพับเบาะการเอาเบาะขึ้นนี่ง่ายครับ นี่ครับเบาด้วยเบาะนะฮะ แป๊บ นี่ฮะ เรียบร้อยนี่ครับ แถวที่2นะเห็นไหม แค่เราไม่ต้องพับเบาะแถวที่2ครับเราก็มีพื้นที่มากมายนะครับนี่มากมายเลยครับท่านผู้ชมนะวางของได้สบายนะครับเอาง่ายว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับที่เป็นรถอเนกประสงค์หรือว่ารถครอบครัว5ที่นั่งนะครับผมแนะนำเป็น Honda CR-V 2.0 S คันนี้เลยนะตรงนี้ ด้านท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกัน ด้านซ้ายครับผมบอกเลยนะด้านซ้ายนะครับตรงนี้ ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปน้ำมันนะครับน้ำมันนะครับระบบเชื้อเพลิงนะครับ เติมน้ำมันตั้งแต่แก๊สโซฮอล์91นะครับยันถึง95เลยท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับน้ำมันห้ามเติมดีเซลอย่างเดียวห้ามเติมดีเซลอย่างเดียวนะครับนี่ นี่ครับแผงประตูนี้ครับกิ๊บเลยนะ ตรงนี้มาดูเม็ดอาร์คครับผม สวย รถที่ผมเอามาทำนะครับผมบอกเลยว่ารถเดิมๆนะครับเดิมสนิทแน่นอนนะครับตรงนี้ ฮะ แผงประตูกิฟนะครับ scuff scuff plate นี่มีทั้ง4ด้านเลยนะครับทุกท่านนะมีทั้ง4ด้านเลยนะ scuff plate นะครับ CR-V มีมาให้นี่ฮะ มานี่เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยงาม เรียงเม็ดสวยงามเลยครับท่านผู้ชม ทริคในการดูรถอีกอย่างหนึ่งนอกจากจะ ดึงกระดูกงูมาแล้วดูเม็ดองเม็ดอาร์คแล้วดูนี่อีกอย่างหนึ่ง สำเนารถนะครับอ่านสำเนารถให้ตรงกับแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจนะครับตรงนี้ตรงแผ่นเพจนี้ก็จะบอกนะครับบอกเลขคัสซีนะครับเลขคัสซีเลขเครื่องนะครับเลขเครื่องเดี๋ยวมาอ่านเลขคัสซีก่อนนะครับ MRH นะครับ RM 183 0 GP 100696ครับอ่านเลขคัสซีหรือว่าอ่านเลขตรงเพจนะให้มันตรงกับสำเนารถนะครับเลขเครื่องนะครับเลขเครื่องก็จะเป็น R20 นะครับ A62102499อันนี้ครับคือการอ่านแผ่นเพจนะครับให้มันตรงกับในสำเนารถเท่านั้นเองนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวรถเป็นรถมือเดียวนะครับท่านผู้ชมนะรถมือเดียวด้วยตรงนี้อ่านให้ท่านผู้ชมรับชมกันแล้วนะครับตรงนี้ฮะ ไหนๆก็มาถึงแล้วอันนี้ครับ ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่มี book service นะครับแต่เขามีคู่มือการใช้รถมาให้นะครับมีคู่มือการใช้รถมาให้ตรงนี้ท่านผู้ชมหาข้อมูลตรงไหนของรถคันนี้ไม่เจอท่านผู้ชมสามารถเปิดในคู่มือการใช้รถได้เลยตรงนี้ครับผม แต่รถคันนี้นะครับผมกล้าการันตีนะครับว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับออกจากศูนย์ Honda แน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ท่านผู้ชมไม่เชื่อสามารถเอารถเช็คศูนย์บริการได้เลยว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงไม่แท้แน่นอนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับเปิดฝากระโปรงหน้ามาดูนะครับเฮ้ย ว่ารถคันนี้มันจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วครับเห็นห้องเครื่องภายใต้ฝากระโปรงหน้านะครับผมบอกเลยว่าแม่งสวยนะครับรถปี 2015 นี่ครับเห็นไหม เครื่องนี่กริบเลยนะครับเครื่องกริบเลยไม่มีการถอดน็อตนะครับไม่มีการถอดน็อตนะครับ ชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆที่ติดมากับโรงงานหรือว่าติดมากับรถยังอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ สวยๆฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับมีน้ำยาแอร์นะครับท่านผู้ชมนะก็จะมีแผ่นมอกหรือแผ่นมาตรฐานตรงนี้นะครับสติกเกอร์ต่างๆครับอยู่ครบเลยครับแผ่นกันความร้อนที่ติดมากับโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าคานนี่คานเดิมนะครับคานเดิมๆนะครับนะ คานเดิมๆเลยตรงนี้นะ ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา Honda CR-V เครื่อง 2,000 อยู่นะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะนี่ลืมบอกท่านผู้ชมไปเครื่องนี้นะครับมาด้วยแรงม้า 155 แรงม้านะครับผมบอกเลยว่าทั้งแรงทั้งประหยัดตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับเป็นไงล่ะ ห้องเครื่องยังสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไป ดูในห้องโดยสารนะครับว่าเข้าไปแล้วมันจะมีออปชั่นอะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปรับชมกัน ครับท่านผู้ชมผมเปิดประตูมาแล้วนะครับเห็นภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V คันนี้นะครับผมบอกเลยว่า ภายในของเขานะครับเป็นโทนสีดำนะครับท่านผู้ชมนะเป็นโทนสีดำเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแน่นๆเลยนะครับแน่นๆนะครับแน่นๆนะครับเบาะนี้ไม่ยุบไม่ย้วยนะครับไม่ยุบไม่ย้วยเลยตรงนี้เห็นไหมนี่โอ้โหสวยงามเลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเบาะนะครับตัวนี้ครับจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เบาะของคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะเบาะไฟฟ้าครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตรงนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ ปรับประนับภาพพิมพ์ได้นะครับตรงนี้เห็นไหม แล้วก็โอ้โหแบบ เอาง่ายว่าครบคันนะครับครบคันนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับมานั่งในรถดีกว่าตรงนี้นะครับ แต่นะครับเบาะของคนนั่งข้างนะครับจะเป็น manual นะครับท่านผู้ชมนะเป็น manual แต่ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องซีเรียสกับมันนะครับบอกเลยว่านี่ครับเดินเข้าเดินออกได้สบายครับเนี่ยฮะมีรางเบาะที่ก็ ง่ายๆครับเบาะมันเบาครับผม เบาะมันเบามันไม่หนักครับตรงหน้าตรงนี้ เรามาดูกันเลยครับตรงนี้ครับผมบอกเลยว่า ตัวนี้มันเป็นตัว 2.0S นะครับเป็น Honda CR-V นะครับตัวนี้นะกุญแจของเขาเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับกุญแจรีโมทหรือว่าเป็นกุญแจ keyless นั่นเองครับเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับเราก็สามารถเปิดประตูได้นะครับเพียงปลายนิ้วสัมผัสเราก็สามารถ stop engine ได้ start engine ได้นะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับรถคันนี้มีกุญแจสำรองครบทั้ง2ดอกนะครับท่านผู้ชมนะมีกุญแจสำรองครบทั้ง2ดอกนะครับตรงนี้เรามาดูพวงมาลัยกันเลยนะครับพวงมาลัยนี่เห็นไหม สปอร์ตพวงมาลัย3ก้านดูสปอร์ตสปอร์ตเลย multifunction นะครับ Adaptive Cruise Control มีมาครบนะครับมีมาครบเลยตรงนี้ครับก็สามารถวางสายครับรับสายจากพวงมาลัยได้เลยตรงนี้นะเห็นไหมแล้วก็ระบบนะครับระบบพวกกระจกมองข้างครับก็เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับชมนะเห็นไหม พับไฟฟ้าแล้วตรงนี้เห็นไหม ปรับไฟฟ้าได้นะครับปรับจากตรงนี้เลยตรงนี้นะครับระบบ central lock มีมาครบนะครับแล้วก็กระจกนะครับกระจกคนขับยังเป็นขึ้นลงออโต้นะครับท่านผู้ชมนะขึ้นลงออโต้เห็นไหมสวยงามนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเหลือล้นนะครับ นี่ครับ มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้ฮะพนักพับแขนมีมาให้นะครับ ช่องเก็บของมีมาให้นะครับแล้วก็มี power outlet มีมาให้เห็นไหม power outlet ก็มีมาให้ตรงนี้โอ้โหครบครันเลยช่องวางแก้วมีมาให้นี่ช่องเสียบ power outlet จะเยอะไปไหนนะครับนี่ก็มีตรงนี้โอ้โห ครบครันเลยระบบเกียร์ออโต้นะครับระบบ safety นะครับระบบ safety ที่ผมเห็นคร่าวๆนะครับเห็นคร่าวๆแล้วก็มี SRS airbag นะครับคู่หน้านะครับ SRS airbag ตรงเสา A ซ้ายขวานะครับเห็นไหม SRS นะครับ SRS นะครับเสา A ด้านหลังซ้ายขวามีมาให้รู้สึกว่าทั้งหมดมีทั้งหมด2จุด4จุด6จุด มีทั้งหมด6จุดนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ SRS airbag มีทั้งหมด6จุดโอ้โห ถ้าเป็นตัวท็อปกว่านี้ครับก็จะมี SRS airbag ตรงเบาะด้วยนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนะ มาดูผ้าหลังคากันผ้าหลังคานี่สวย กริบเลยนะกริบเลยนะฮะบ้านมองบ้านมองลงบ้านมองแดดมีกระจกนะครับเห็นไหม มีกระจกให้นะครับกล่องเก็บวงเก็บแว่นมีมาให้นะครับไฟอ่านแผนที่มีมาให้ครบติดทุกดวงนะครับเอาโหนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมสังเกตไหม อาจจะแปลกหูแปลกตาไปนะครับตัวนี้นะครับเครื่องเล่นของเขานะครับจะไม่ใช่เครื่องเล่น standard ที่ติดมากับรถนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่น Kenwood นะครับคือทางเจ้าของเดิมนะครับ ได้ทำการเปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับตรงนี้เห็นไหม เครื่องเล่นตรงนี้นะครับมันก็จะสามารถ รองรับ FM AM ได้นะครับ เล่นแผ่นได้ CD ได้ DVD ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม นี่มีครบครันนะครับ ครบนะครับตรงนี้ก็จะมีพวก FM AM ให้ด้วยนะครับตรงนี้พวก USB AUX อะไรก็มีครบนะครับนี่ บอกเลยว่าครบครันแน่นอนนะครับ ตรงนี้พวงมาลัย multifunction เลยครับใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยนะ
ให้ดีให้หมดไปให้ได้
ปรับเสียงเพิ่มเสียงนะครับ จากพวงมาลัยได้นะเลือกคลื่นต่างๆ จากพวงมาลัยได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมมันสามารถควบคุมจากพวงมาลัยได้หมดเลยตรงนี้ ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ ว่ารถคันนี้ เป็นรถปี 2015 นะครับ นี่เป็นรถปี 2015 แต่ท่านผู้ชมมาดูนี่ รถ ปี 2015 รถ 8-9 ปีนี่เห็นไหมไมล์วิ่งแค่ 83,742 กิโลเมตรเท่านั้น ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไมล์แท้แน่นอนเลย ผมบอกเลยไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะ ห้องโดยสารแถวที่ 1 ยังขนาดนี้ออปชั่นเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2นะครับว่าเฮ้ยผมเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกอย่างไรเข้าไปแล้ว มันจะรู้สึกว่าอึดอัดไหมไปชมกัน ครับท่านผู้ชมผมเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ผมรู้สึกเลยว่า เฮ้ยสบายอ่ะ สบายเหมือนกับผมนั่งอยู่บนรถ PPV อันนี้มันเป็นรถ SUV นะครับรถครอบครัว 5 ที่นั่ง แต่ที่ผมบอกว่านั่งสบายเหมือนรถ PPV คืออะไร เหมือนรถครอบครัว 7 ที่นั่ง นี่ headroom ผมนี่เหลือมากนี่ เหลือนี่ เหลือเป็นคืบนะครับ เหลือเป็นคืบนะครับ legroom ผมนี่ เหลือยังเหลือ ผมบอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกกันนี่ พนักเท้าแขนนี่พนักเท้าแขนมีช่องวางแก้วต้องมีนะเป็นไงช่องวางแก้วต้องมีนี่ ช่องเก็บเอกสารต่างๆ ต้องมีมาให้มีครบซ้ายขวามีครบ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยตู้แอร์อีกตู้หนึ่งนะครับ ป้องกันนะครับ คนหลังจะร้อนป้องกันคนหลังจะร้อนนี่ครับเพิ่มตู้แอร์หรือว่าเสริมตู้แอร์เอามาอีกจุดหนึ่งผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ระบบ safety ด้านหลังก็จะมีนะครับมือจับนะครับ หรือว่ามือลิงอีกนะครับซ้ายขวามีมาให้ ตรงนี้ก็มี ที่ล็อกคาร์ซีทนะครับล็อกคาร์ซีทมาให้ ตรงนี้โอ้โหครบคันเลย ที่วงวางกงวางแก้วมีมาให้แน่นอนนะครับนะแผงประตูซ้ายขวาขาดไม่ได้เลย มีมาให้แน่นอนตรงนี้นะ เป็นไงล่ะท่านผู้ชมนะก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับ เอารถขึ้นหอยก่อนนะครับ ดูนะครับใต้ช่วงล่างในดูใต้ช่วงล่างกันว่าเฮ้ยรถคันนี้รถปี 2015 ช่วงล่างนะพวกระบบโช้คลูกหมากต่างๆนะครับ มันจะเสื่อมสภาพไหมพร้อมใช้งานไหมเดี๋ยวเราไปขึ้นหอยดูกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยช่วงล่างมันสวยขนาดไหน ช่วงล่างมันมีตำหนิไหมไปดูกันไปครับท่านผู้ชมนะครับ ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทดลองขับรถหรือว่า test drive นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ดูใต้ท้องรถนะครับ หรือว่า ดูพวกช่วงล่างครับโช้คนะครับพวกลูกหมากต่างๆนะครับ ว่ามันอยู่ในสภาพอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากโช้คคู่หลังนะครับนี่ครับโช้คนะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นโช้ค standard นะครับท่านผู้ชมนะโช้ค standard เลย ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกหมากนะครับ ลูกหมากกันโคลงหลังนะครับ ผมบอกเลยว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ยังไม่แตกนะไม่แตกนะครับ อันนี้คือด้านขวานะครับนี่ครับด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมไม่มีรอยรั่วรอยซึมของโช้คนะครับ โช้คนี่คือยังปกตินะครับ นี่ครับลูกหมากนะครับ ลูกหมากกันโคลงให้เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม มันก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูนะครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านี่ครับสังเกตกันให้ดูผมให้ดูเป็นยางหุ้มเพลาขับนะครับยางหุ้มเพลาขับนี่ก็ไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมนะ ลูกหมากกันโคลงนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ลูกหมากกันโคลงอันนี้ลูกหมากกันชักนะครับ ยัง อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้คือข้างขวานะครับ ข้างซ้ายมาดูครับ เหมือนกันครับ ยางหุ้มเพลาขับก็ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะฮะอันนี้ไหมยางหุ้มเพลาขับไม่ขาดตรงนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมแล้วก็นี่ลูกหมากกันชักนะครับ เห็นไหมอันนี้ลูกหมากกันโคลงนะครับ เห็นไหมยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าก่อนที่เราจะไปทดลองขับนะครับผมให้ท่านผู้ชมดูและว่าเอ้ยรถมันช่วงล่างมันพร้อมใช้งานนะขับรถไปเนี่ยเลี้ยวไม่ดังตกหลุมไม่ดังแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่านะครับว่าเฮ้ยทดลองขับจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรไปทดลองขับรถกันเลยไปท่านผู้ชมไปทดลองขับรถกันดีกว่านะว่าเฮ้ย เซลอาร์ตแม่งให้ดูช่วงล่างเรียบร้อยแล้วนะมันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแต่ ไปอยู่ในสถานการณ์จริงทดลองขับจริงแล้วว่า เครื่องเกียร์มันจะเป็นอย่างไรนะครับช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรไปทดลองขับเลยปะ นี่ครับป่า นี่ครับ เครื่อง 2,000 นะครับหรือว่า K20 นะครับมาด้วยแรงม้า155 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่านี่ผมลงหลุมเนี่ยปึ๊บปึ๊บโอ้โหดีอ่ะเอาง่ายๆท่านผู้ชม ตกหลุมไม่ดังอ่ะช่วงล่างดีครับผมนี่ อัตราเร่งนะครับผมบอกเลยว่านะ ผมบอกเลยว่าอัตราเร่งดีมากนะครับ เครื่องเกียร์นี่ครับเกียร์นี้ไม่กระตุกนะครับไม่กระตุกนะ เปลี่ยน ทุกจังหวะของรอบเครื่องโอ้โห ผมบอกเลยนะว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่นั่งอยู่นะครับผมแนะนำเป็น Honda CR-V 2.0 S นะครับปี 2015 คันนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมลองซัดให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนึงครับว่าเป็นยังไง นี่ฮะเกียร์เปลี่ยนปกตินะครับไม่มีกระตุก โอ้โหบอกเลยว่า เครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานนะพร้อมใช้งานเลยเป็นไงล่ะ รถมันดีขนาดนี้ท่านผู้ชมอดใจไหวเลยครับที่จะไม่มาซื้อนะครับเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ ผมจะเอามาขายเท่าไหร่แล้วมีโปรโมชั่นอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างไปฟังราคากันเลย ครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับทดลองขับรถแล้วนะครับพาท่านผู้ชมยกรถขึ้นห้อยนะครับดูช่วงล่างแล้วเป็นไงล่ะผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่สมบูรณ์มากแล้วโช้คต่างๆลูกหมากต่างๆแล้วไม่มีการรั่วไม่มีการซึมไม่มีการแตกแน่นอนกันนะครับเรามาฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมเอา Honda CR-V 2.0 S นะครับปี 2015 มาขายเท่าไหร่ผมบอกเลยนะ วันนี้นะครับผมเอามาขายแค่ 500,000 นะครับ 548,000 บาทนะครับ 548,000 บาทแต่ใครที่ดูจากคลิปผมนะครับใครที่ดูจากคลิปผม ผมลดให้ทันทีอีก 20,000 บาทนะครับเหลือ 528,000 บาทย้ำว่า 528,000 บาทเท่านั้นนะครับซื้อรถกับผมเท่านั้นนะครับ 528,000 บาทเท่านั้นที่ผมจะลดราคานี้ให้เอาง่ายว่า ใครออกรถเดือนนี้นะครับรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 2.99 นะครับตลอดอายุสัญญา 7 ปีนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับท่านผู้ชมนะหรือนะครับหรือท่านผู้ชมจะฟรีดาวก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าออกรถกับผมผมทำฟรีดาวให้เลยตรงนี้ครับใครที่สนใจออกรถคันนี้นะครับกดเบอร์ผม 0804866598 นะครับหรือช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านล่างก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยว่าคลิปหน้าผมจะรถไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.